ผมไปบอกเขาว่า ผมอยากให้รู้แค่ว่ามีที่นี่มีกฎห้ามสั่งจากค้าละ
เรารู้แล้วพี่ เรารู้แล้วก่อนที่เราจะซื้อมา
เออ
เราขออนุญาตพี่อ่านแชทหรือยัง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกให้คุณสั่งหมูกระทะเขาบอกว่าให้ซื้อของในร้านของชำขึ้นมาได้ไปดูแชทก็ได้
งั้นพี่ควรจะบอกว่าให้ซื้อของร้านของชำโดย
พี่ควรจะระบุ เออ พี่จะให้
ข้อยกเว้นของทางนี่ก็คือไม่ให้สั่งหมูกระทะ
เออ ไม่ให้สั่งหมูกระทะขึ้น
เขา
ขึ้น
มา
ไม่ให้สั่งอยู่แล้ว
มา
ไม่ให้
เอ้า
แล้ว
สั่ง
ก็ไม่ใช่
พี่ไม่ชี้แชทล่ะคะ
พี่ก็ไม่มีใครอ่าระบุอะ
ในแชทเขาไม่ได้
ฟังคำจำกัด
ค่ะ
ชี้แจงพี่เรามาที่นี่ครั้ง
ความอ่ะ
ครั้งแรก
แรก
นี่หนูอ่าน
ค่ะ
เราจะรู้ไหม
รีวิวมาเยอะมาก
เขาเข้าใจว่าเขาแจ้งนะว่าให้สั่ง
ไม่ได้แจ้ง
ไม่
ไม่
จ้ะ
ได้บอกว่า
ได้แจ้งอะไรเลยอะ
คือรอบสองเขาบอกรอบแรกหนูเข้าใจว่าบอกมีคำจำกัดความว่าให้สั่งของแต่กี่โมงเขา
อ๋อเขาเขาเออ
อ่าก็ใช่ไง
ทักมาถามหนูนั่งเครื่องอยู่
โอเคโอเคเพราะงั้น
แล้วพอรอบที่สองหนูขอซื้อหนูขอจะ
ทีนี้ ตอนนี้เข้าใจกันแล้วเนาะว่าทางนี้อ่า
มันเป็นกฎของเรา
เป็นกฎของเราแต่ว่าไม่คือมันไม่ชัดเจนในเรื่องการให้สั่งหรือไม่ให้สั่งเนาะ
อ่าใช่ครับ ไม่ให้สั่งอยู่แล้วครับ
ทางนี้ไม่เข้าใจ
พี่
คือ
อ่ะ
ควรจะ
ในใน
พี่อ่าอ่านเลย
ถาม
อ่าให้ให้อ่านก็ได้อ้าวอ่านเลยใครอ่านก็อ่าน
ค่ะ
อ่ะมีคำว่าห้ามสั่งหมูกระทะขึ้นมาไหม
เลย
พี่ต้องบอกว่าซื้อร้านของชำได้โดยคุณห้ามซื้อหมูกระทะนะครับ
เออ คือหิวข้าวอ่ะจะให้ไปซื้อมาม่าขึ้นมากินใช่ไหมบินมาจากกรุงเทพขับรถมาสิบ
โอเค
เอาคุณก็ไปซื้อกินเองสิเขาห้ามข้ามซื้อขึ้นมากินที่นี่
สามชั่วโมง
แล้วพี่ควรจะตอบว่าลูกค้าไหมทำไมพี่ไม่ตอบว่าแอดมิน
แล้วหนูจะมาพักผ่อนทำไมนี่ห้องคืนละพันสอง
คืนละสองพัน
หนูต้องการมาพักผ่อนอีกห้องสองพันรวมกันสามพันกว่าคืออยากมาพักผ่อนไงพี่
เอาเข้าใจครับอยากพักผ่อนแต่เราก็มีกฎของเราเราไม่ให้เอา
มันควรจบตั้งแต่แบบอันอ่าแอดมินพี่อนุญาตแล้วพวกหนูก็
โอเคโอเค เห็นว่า
อนุญาตอนุญาตว่าไงอนุญาตว่าไงเขาบอกให้
ซื้อขึ้นมาควรจบแล้ว พี่อ่านเลยค่ะ เชิญอ่านได้เลย
อันดับแรกอะพี่ควรจะไปคุยกับพนักงานพี่กับแอดมิ
พี่อ่านแชทก่อนนะ ใช่พี่
เขา
นพี่
คุยกับแอดมินพี่หรือยังคะ
บอกไม่ได้สั่งหมูกระทะ
แต่มันไม่ได้มีข้อบอกว่าห้าม
ไม่ได้ระบุไงคะ
แล้วเขาบอกให้คุณสั่งหมู
สั่งขึ้น
พวก
กระทะ
มา
หนูเพิ่งมาครั้งแรก
เหรอ
ไม่ใช่คือเขาคุยกับทางนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าห้ามสั่งหมูกระทะใช่ไหม
อ่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ทางนี้ก็เข้าใจผิดว่าเออคงจะเอาอะไรก็ได้
เดี๋ยวผม
ใช่เราเป็น
ขึ้นมา
เอาโทรศัพท์มาให้อ่านนะครับ
เราเป็นลูกค้าเราจะไปรู้เหรอพี่
เอางี้อย่างนี้เราเอา
หนูมาครั้งแรกค่ะพี่
อ่าโทรหา
ก็มันก็คือแชทเดียว
อ่ะเปิดเปิดได้เลยค่ะแชทเดียวกันค่ะค่ะ
ก็แชทเดียวกันนี่แหละที่ได้ทำ
เปิดได้เลยค่ะ ถ้ามีคำว่าไม่ให้สั่งหมูกระทะคุณเปิดได้เลยค่ะ
จะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย
หนูก็ไม่สบายใจเพราะว่าหนูนั่งเครื่องมา
พี่เดียว แล้วเราต้องมาเสียค่าที่พักฟรีเพราะว่าไม่กล้านอน
หนูไม่สบายใจจริงๆ
เริ่มจากที่เราเข้าที่พักแล้วทีนี้เราสั่งหมูกระทะของทางที่พักเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็คือเหมือนว่าที่พักเขามีกฎ ให้สั่งอาหารก่อนเที่ยงเออแล้วก็ เราก็จัดการสั่งตามกฎของที่พักเรียบร้อยนะครับทีนี้พอถึงเวลา เขามาเสิร์ฟอาหารอ่ะเราไปครั้งแรกเราไม่รู้ปริมาณอาหารเนาะพี่ว่ามันมากหรือน้อยแค่ไหนทีนี้เราก็คุยกันสามคนแล้วว่าเหมือนไม่อิ่ม เออเราก็เลยทักแชทไปตอนห้าโมงสี่สิบอะครับอ่าว่าเหมือนว่าปริมาณมันไม่พอเออเราขอเหมือนว่าสั่งเพิ่มได้ไหมทีนี้ครัวเขาปิดเราก็เลยถามทางที่พักว่าเออ ทีเนี้ยจะจะทำยังไงถ้าลูกค้ามาแล้วหิวแบบเนี้ยเออเราจะให้ไปซื้อที่ไหนเพราะว่าทางที่พักก็ไม่ได้มีของ standby support เราเลยอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาให้เขาก็ตอบแชทมาเหมือนเหมือนในโพสต์นะครับว่าเออ อะไรนะเฟิร์น
ให้ลงไปซื้อ
เออให้ลงไปซื้อ
ใช่
อ่า
คือเขาอะบอกว่าเขาอะหาวิธีแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าอยู่ ลูกค้ารอรอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยทางเพจอะก็ตอบกลับมาว่าเอาแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการถามร้านเขาไปแล้วว่า มีร้านที่แนะนำให้เราได้ออกไปซื้อข้างนอกไหม เขาก็ตอบกลับมาว่า มีร้านขายของชำด้านล่าง หรือลูกค้าจะลงไปซื้อลงไปนั่งทานด้านล่างก็ได้ แล้วแต่ตามที่ลูกค้าสะดวก
ทีเนี้ยพอเราตอบเขาไปแล้วเขาเออเขาพูดมาแบบนั้นเราก็ไปสั่งหมูกระทะจากที่อื่นอ่ะขึ้นมาแต่ว่าไม่เอาเตาไม่เอาแก๊สกระป๋องเราก็เข้าใจว่าทางแอดมินอ่ะอนุญาตเราซื้อขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอกินไปสักพักประมาณสองทุ่มคนดูแล เดินลงมาชี้หน้าด่าเราก่อนเลยยังไม่ถามเลยว่าเออคุณลูกค้าครับซื้อนู่นซื้อนี่เข้ามาไม่ถามเลยครับชี้หน้าก่อนเลยว่าคุณสั่ง หมูกระทะมาจากที่อื่นเหรอครับ เออเราก็บอกว่าใช่ทางแอดมินเขาอนุญาตแล้วนะพี่เขาก็บอกว่าพอดีแอดมินโทรหาผมผมไม่ได้รับสายมันเป็นข้อผิดพลาดของบริการของทางทางที่พักถูกไหมพี่เออคือมันไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้าว่าแอดมินจะรับสายหรือไม่รับสายทีนี้เรามีข้อความยืนยันว่าแอดมินเขา อนุมัติเหมือนว่าให้เราสั่งแล้วอ่ะเหมือนยินยอมให้เราสั่งเราก็สั่งมาเขาก็ชี้หน้าด่าเรา
ใช่
เออเหมือนว่าถ้าคุณเอามาแบบนี้ที่พักเสียหายไหมครับอืมเหมือนว่า
มันไม่ยุติธรรมกับเขาเพราะเราไปใช้แก๊ส
เออมันไม่ยุติธรรมกับเขา
เราก็ไปใช้
เออไปแก๊สกระป๋องเขาไปใช้เตาเขาอ่า
เตาของเขา ทีนี้เราก็เลยถามกลับว่า งั้นแก๊สกระป๋องละเท่าไหร่
แก๊สกระป๋องราคากี่บาท
พี่จะให้หนูอะจะเสียค่าแก๊สกระป๋องให้ได้ไหม
อ่า
เขาไม่ตอบ แล้วเขาก็เดินขึ้นไป พอเสร็จแล้วปุ๊บ พอเดินขึ้นไปปุ๊บ เขาก็เดินวกกลับลงมาอีก แล้วก็เดินมาว่าเราอีกว่า แล้วมันยุติธรรมกับผมไหมแบบนี้
อ่า ใช่แต่ว่าท่าทางนี่คือเกรี้ยวกราดเลยนะพี่
ที่คุณ ไม่ไม่ใช่พูด ไม่ใช่พูดดีๆกับเราอะพูดด้วยอารมณ์
เออเกรี้ยวกราดเลย
มีโทสะ ใช่
แล้วเราก็ผู้หญิงสามคนก็เลยแจ้งความตอนนั้นเลยเจ้าหน้าที่ก็มาไกล่เกลี่ยให้แล้วก็พาเราออกไปพักที่อื่นนะครับ
เขาก็มาไกล่เกลี่ยนะใช่
อืมก็คือเราก็ไม่กล้าพักแล้วกลัวไปแล้วค่าที่พักเราก็เสียเลยนะพี่ยังไม่ได้ล้มหมอนนอนผ้าห่มยังไม่ได้ ขี้กลางออกนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสำหรับผมอ่ะเหมือนว่า อยากจะให้รับฟังลูกค้าบางทีลูกค้ามาไกลหรืออาจจะยืดหยุ่นกันได้บ้างเพราะว่า สภาพที่พักเนาะมันชันมาก
ใช่ ทางเดินขึ้นคือ
อ่าแล้วขึ้นลงไปซื้ออาหารอ่ะมันค่อนข้างที่จะ
ไม่มี
ลำบาก